ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้ เรามีคติธรรมและข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนธูปที่เราจุดในการไหว้สิ่งต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละที่มาฝาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ หลายๆท่านคงจะมีข้อสงสัยอยู่ในใจว่า เวลาเราไหว้สิ่งต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละที่ เราต้องจุดธูปกี่ดอก และจำนวนธูปที่เราจุดนั้น หมายความว่าอย่างไร คลิปนี้เราจึงเอาคติธรรมและข้อคิดจากครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านได้คลายสงสัย เพราะเราชาวพุทธนั้น จะเคยชินกับการกราบไหว้และบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมทางศาสนา เรามาดูกันค่ะว่าจำนวนธูปที่เราจุดเพื่อไหว้สิ่งต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่นั้น ตามความเชื่อ ต้องใช้กี่ดอกและมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เรื่องของการจุดธูปนั้นมีการกล่าวไว้ว่าในช่วงที่พระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพาน ที่เมืองกุสินารา ก็มีเหล่าอุบาสกอุบาสิการวมทั้งเทพและเทวดาทุกชั้นฟ้า ต่างลงมาถวายความเคารพพระพุทธองค์ คือมีทั้งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ทิพย์ของภพภูมิเทวาและดอกไม้ของมนุษย์ รวมไปถึงของหอมต่างๆ เช่น กำยาน ธูปเทียน เป็นต้น ซึ่งในเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงทราบดีอยู่แล้ว ถือเป็นการบูชาพระองค์อย่างหนึ่งที่เรียกว่า เป็นอามิตรบูชา เพราะในยุคนั้นมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเทวดาและภูตผี มาก่อนอยู่แล้ว การนำสิ่งของที่เป็นของหอมทั้งหลายมาบูชา จึงถือเป็นเรื่องปกติ แยกจากกันไม่ได้ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงห้ามการบูชาแบบนี้ แต่ก็ยังทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์พุทธบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทำการสักการะบูชาเราด้วยเครื่องบูชาสักการะทั้งหลายอันเป็นอามิตรคือ ดอกไม้ ธูปเทียน เป็นต้น หาได้ชื่อว่าบูชาตถาคต เป็นการอันยิ่งไม่ ผู้ใดที่ปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติอันชอบยิ่ง ปฏิบัติธรรมอันเหมาะสม ผู้นั้นแล ชื่อว่าสักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันยอดเยี่ยม ซึ่งแปลความหมายว่า พระองค์ยกย่องการบูชาด้วยการปฏิบัติเป็นสำคัญ ส่วนพวกของหอมทั้งหลายที่นำมาบูชา ก็ถือเทียบเปรียบเปรยว่า เป็นกลิ่นหอมของความดี อย่างเช่น กลิ่นของธูปหอม หรือกำยานเป็นต้น คนที่ดีมักจะมีกลิ่นหอมติดตัว เทวดาก็มีกลิ่นหอมปรากฏอยู่ในกายทิพย์ทั้งสิ้น ดังนั้น เรื่องความเข้าใจเรื่องของการจุดธูปจึงมีที่มาที่ไปแบบนี้คือ จุดได้ตามความเชื่อที่ได้เชื่อได้ยินมา เพื่อเป็นการสักการะบูชาทางหนึ่ง โดยการจุดธูปในการไหว้สิ่งต่างๆ ท่านผู้รู้ได้กรุณาให้คำแนะนำไว้ดังต่อไปนี้ จำนวนของการจุดธูปหนึ่งดอกหมายความถึง เป็นการจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน หรือวิญญาณภาคพื้น จำนวนของการจุดธูป2ดอกหมายความถึง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและการจุดธูปบนอาหาร จำนวนของการจุดธูป3ดอกหมายความถึง เป็นการจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย บูชาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จำนวนของการจุดธูป4ดอกหมายความถึง เป็นเรื่องเกี่ยวกับธาตุสี่ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาราศี จำนวนจุดธูป5ดอก หมายความถึง เป็นการจุดธูปบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่และครูบาอาจารย์ จำนวนของการจุดธูป6ดอก หมายความถึง เป็นการจุดธูปเสริมดวงชะตาตามกำลังไฟของอาทิตย์ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จำนวนของการจุดธูป7ดอก หมายความถึง เป็นการจุดบูชาจิตวิญญาณ ตามศาลเจ้าพ่อ เจ้าแม่ และครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว จำนวนของการจุดธูป8ดอก หมายความถึง เป็นการเสริมดวงชะตาตามกำลังพระอังคารและตามจำนวนอัฏฐเคราะห์ จำนวนของการจุดธูป9ดอกหมายความถึงเป็นการจุดธูปบูชาผู้มีพระคุณ พระภูมิเจ้าที่ เทพเจ้าป่า เจ้าเขา รุกขเทวดา ศาลพระภูมิหรือศาลเทพ จำนวนของการจุดธูป10ดอกหมายความถึง เกี่ยวข้องกับธาตุไฟตามกำลัง ของพระเสาร์มีกำลัง10เพื่อใช้ในการสวดเสริมดวงชะตา จำนวนของการจุดธูป11ดอกหมายความถึง ใช้บูชาเทวดาชั้นสูง จำนวนของการจุดธูป12ดอกหมายความถึง การบูชาตามกำลังพระราหู ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ส่วนการจุดธูป13ดอกนั้นตามความเชื่อเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคลจึงไม่นิยมจุดบูชา จำนวนของการจุดธูป14ดอกหมายความถึงใช้จุดบูชารูปปั้นพระสงฆ์ซึ่งเป็นการบูชาคุณพระสงฆ์ จำนวนของการจุดธูป15ดอกหมายความถึง ใช้สวดบูชาดวงชะตาเกี่ยวข้องกับธาตุตามกำลังของดาวจันทร์ จำนวนของการจุดธูป16ดอกหมายความถึงเป็นการจุดบูชาเทพชั้นสูงบูชาเทพชั้นครูหรือพิธีกลางแจ้งที่มีอัญเชิญเทวดาที่สำคัญซึ่งหมายถึงสวรรค์16ชั้น จำนวนของการจุดธูป17ดอกหมายความถึงเป็นการเสริมดวงชะตาหรือสวดเสริมดวงชะตาส่วนการจุดธูป18ดอกนั้นไม่นิยมจุด จำนวนของการจุดธูป19ดอกหมายความถึงการบูชาเทวดาทั้ง10ทิศ จำนวนของการจุดธูป21ดอกหมายความถึง การบูชาพระคุณของพ่อการบูชาแม่พระธรณีจำนวนการจุดธูป32ดอกหมายความถึงใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้ง4ทิศการไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและ1โลกมนุษย์ จำนวนของการจุดธูป39ดอกหมายความถึงการบูชาพระแม่โพธิ์ศพ จำนวนของการจุดธูป56ดอกหมายความถึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบูชาคุณพระพุทธเจ้า จำนวนของการจุดธูป108ดอกหมายความถึงการบูชาสิ่งสูงสุดทั่วทั้งโลกทุกชั้นฟ้า พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าการบูชาที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติดีให้ชอบด้วยตัวของตัวเองจึงจะได้ผลดีที่สุดการจุดธูปตามความเชื่อนั้นหากจะจุดบูชาก็สามารถจุดได้ตามความประสงค์แต่ถ้าเราไม่ได้ทำความดีไม่ทำบุญทำทานหรือไม่เคยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลใดๆเลย จู่ๆก็นึกอยากบูชาเทวดาขึ้นมา ก็ไปจุดธูปไหว้ท่านเพื่อหวังจะให้ท่านช่วย ท่านก็คงช่วยอะไรไม่ได้ ต่อให้จุดเป็นพันๆดอกก็ตาม เพราะฉะนั้นการกระทำของตัวเราเองสำคัญที่สุด จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล คิดดีทำดีทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟัง คงจะได้รับข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้อิมินา Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ